เปิดปฏิบัติการป้อนเหยื่อให้อินทรีทนายตั้มยื่นแผนผังส่วยเว็บพนันเอี่ยวบิ๊กต่อให้ปปป.วันนี้ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับที่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มยื่นหลักฐานสำคัญนะครับเป็นเรื่องแผงผังส่วยเว็บพนันซึ่งเชื่อว่ามีเอี่ยวกับบิ๊กต่อหรือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลโดยทนายตั้มเรียกปฏิบัติการนี้ว่า ป้อนเหยื่อให้อินทรีอินทรีที่ว่านี้นะครับก็คือพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วหรือรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือรองเต่านั่นเอง ส่วนเหยื่อที่ว่าก็คือหลักฐานแผงผังเส้นทางการเงินของสายบิ๊กต่อซึ่งทนายตั้มเชื่อว่ามันมีการรับโอนเงินจาก บี เอ็น เค Master เข้าถึงบัญชีม้าทั้งสามกลุ่ม คือทนายตั้มกำลังดูใจอยู่นะครับว่าอินทรีเต่าจะรับคดีนี้ไปสอบสวนหรือไม่เพราะว่าคดีนี้เกี่ยวข้องกับนายของตัวเอง นายษิทราได้อธิบายถึงแผนผังเส้นทางการเงินที่นำมามอบเป็นหลักฐานในวันนี้ว่าเป็นเงินที่ได้จากการเก็บส่วยถึงสิบแปดธุรกิจด้วยกันนะครับซึ่งไอ้เงินตรงเนี้ยมันจะมีเงินจากเว็บพนันด้วยที่มียอดหมุนรวมกว่าแปดร้อยล้านบาทและมันเป็นเพียงแค่บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคาดว่ามีอีกหลายบัญชีเลยซึ่งเชื่อว่ารวมยอดแล้วอาจจะสูงได้กว่าหลายพันล้านบาท ทนายตั้มกล่าวว่าหลังจากที่ได้นำหลักฐานไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทำให้ได้ทราบว่าคดีนี้ทางบก.ปปป.ได้ประมวลเรื่องและส่งไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับแล้วก็มีการตั้งตำรวจอ่าเป็นคณะทำงานในคดีนี้เพื่อสอบสวนโดยเฉพาะขึ้นมาหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรคงจะต้องไปตามกับพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรหรือบิ๊กต่ายว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรครับ
V เก้า News ข่าวจริงชัดเจน